ตอนนี้ก็สี่โมงแล้วครับพี่น้องพรานคองก็อยู่ในป่า มื้อเช้าก็ได้ไปแล้วห้างหนึ่งครับกินครับผม ได้แต่หัวน้ำ ตอนนี้ก็อยู่ในป่าเก่าครับผม ก็เข้าป่าครับหาแหน่หยุดแหน่พอดีออเดอร์ก็ได้ครบแน่แล้วครับ หมู่บ้านก็ไปส่งน้ำผึ้ง ไอ้ว่าปีครับผมว่าปีแล้วก็ ชลบุรี แล้วก็เขาสั่งไว้อีกสองกลุ่มรวมทั้งหมดหมู่บ้านหากลุ่มหากลุ่มก็อีกขวดหน่อยนึงครับผม พอดีปีนี้ก็ทะลุเป้าแน่ครับผมขอขอบคุณหลายๆครับออเดอร์ผู้ใดสั่ง อุดหนุนเข้ามาก็ขอบคุณหลายๆครับ ตอนนี้พรานคองก็ ขอไอ้ สั่งเข้ามาได้ครับออเดอร์ใหม่ครับผม ออเดอร์ใหม่ตอนนี้ก็มีมีครบหมดแล้วครับ มีครบหมดแล้วได้ได้ได้ครบหมดแล้วก็ เปิดรับออเดอร์ใหม่ครับผม สั่งเข้ามาได้ครับผม เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับพอห้างหนึ่งอยู่นี่พี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่าห้างน้อยห้างใหญ่ พอดีพรานคองกับพึ่งเขามากอะ มาหอดสามโมง หอดปลาสามโมงก็หาได้ห้างหนึ่งก็กินแล้วครับ ตอนนี้ก็มาเรื่อยๆกับมาหอด ปลานี่ก็สิบโมงครับผม กำลังมาเห็นห้างหนึ่งครับเดี๋ยวมาเข้ามาเบิ่งกันพี่น้อง ว่าเป็นห้างหน่อยห้างใหญ่ ไป บ่เป็นการเสียเวลามื้อนี้ผมมาสายครับผม เดี๋ยวเบิ่งห้างนี้ว่าห้างหน่อยไงผมเป็นด้านข้างครับผมผมเป็นแค่ด้านข้างนี่ เป็นด้านข้างน้อยเดียวครับผม ช่วงนี้ฟังนะพี่จะเป็นของพานหมาดนะครับผม <laughs> วันนี้ก็มาเรื่อยๆครับผมเล่นไปเรื่อยๆโอ้ไงอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้ว่าจะมีหัวหน้ำบ่เด้อครับ ค่อนข้างที่จะ เป็นมิมเก่าครับผม แต่หัวน้ำหวานคืออีกไงแต่ว่าน้ำหวานจะมีบ่ครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับพี่น้อง เดี๋ยวให้พานคองแต่งอุปกรณ์กันครับ ถ้าเป็นหัวน้ำหวานปิดหัวนี่ใหญ่ครับผมใหญ่แห้งครับผม เดี๋ยวเราเบิ่งกันครับ พี่น้อง ค่อนข้างที่จะหัวหน้ากับ ปิดครับผม ถือว่าใหญ่ครับห้างนี้ ถือว่าปิดครับผม ถือว่าใหญ่ครับ ออเดอร์สั่งเขามาได้เด้อครับเด้อออเดอร์พานคอง ตอนนี้กำลังจะว่างครับผม พอดีได้ได้น้ำผึ้งก็ ค่อนข้างที่จะว่างครับผมออเดอร์ได้น้ำผึ้ง มากอะพอดีลูกค้าหมดครับผม ก็เหลือไม่ครับผม พี่น้อง เดี๋ยวพานคองเล่มไม่ออกดีๆกันครับ ยานหัวน้ำหวานครับห้างนี้ หัวน้ำหวานไงครับสวยครับ พี่น้อง นี่ไงครับผมสวยๆครับ ถือควันไปแล้ว เอาพี่น้องบ่เป็นการเสียเวลาเขามาตัดเลยครับผม ค่อยๆเล็มหัวน้ำหวานออกก่อนครับไม่เสียหัวน้ำหวานหลายแห้งครับผม พี่น้องตอนนี้พานคล้องกับเล็มใหม่ออกมาแล้วครับผม หัวน้ำหวาน ไงครับผมหัวน้ำหวาน ตัวไม่เสียบหัวน้ำหวานหลายครับผม ไงครับหัวน้ำหวานหัวนี้ สวยครับผม วันนี้พานคล้องกับเล็มใหม่ออกมาเรียบร้อยครับเหลือแต่ตัดครับผม ไปพี่น้องเรามาตัดเลยครับ น่าจะหนักนะครับ ไอ้ตัดห่างๆเลยพี่น้อง โอ้หนักแห้งครับพี่น้อง เอาว่ามีมือจับพี่น้อง มีงานใดเสียบหรือเปล่า น้ำมันยังไงครับผม ตัดครับผมพอครับ โอ้ยวางสายสิเดี๋ยวบ่มีมือจับแล้วพี่น้องที่หนักครับผม เรียบร้อยครับผม ตัดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง น้ำมันยังไงครับผม ขยับออกตรงนี้แล้วครับเดี๋ยว จะได้เบิ้ง สดๆครับผมอู้ น้ำมันยังไงครับพี่น้อง ไปพี่น้อง ครั้งแรกเลยใส่กระต้าแล้วครับผมสี่โมง <laughs> ฝากเด้อพี่น้องเอ้ยอ่านกล้อง ไปครับผม เอาโทรศัพท์ปัดเอาเลยพี่น้องเลย ยังไงครับผมหัวน้ำมันกะ ถอดเนี่ยแต่ว่ากันใหญ่ครับผม พี่น้อง ไปครับผม มันๆครับผม เอาสำนีแหละพี่น้องออเดอร์ออเดอร์ไม่ก็สั่งเข้ามาได้เลยครับเออตอนนี้พานคล้องกับออเดอร์ว่างแล้วครับผมช่วงนี้พานคล้องว่างแล้ว ออเดอร์ไม่ก็สั่งเข้ามาได้ครับผม ตอนนี้พานคล้องก็ว่างเนี่ยแล้วครับออเดอร์ว่าง ก็เหลือแต่เขาสั่งแบบเป็นเป็นห้างครับผม เขาสั่งแบบเป็นห้างขึ้นกรุงเทพ ก็เดี๋ยวจัดให้ครับผมแต่ว่าส่งห้างไงบ่เลยครับต้องส่งห้างหน่อยๆครับผม พอดีต้องใส่กระปุก ใส่กระปุกก็ส่งขึ้นพุ่นละกรุงเทพ เดี๋ยวจัดให้ครับพร้อมผสม อันนี้ก็ว่างครับออเดอร์ว่าง เหลืออยู่บ้านสามกลุ่มเอาไว้ มิถุนามิถุนาก็สั่งสองเจ้าครับสามกลุ่ม หมู่บ้านกับไปหากลุ่มครับผมหมู่บ้าน เหลือนัดรับอีกมื้อนี้สองกลุ่มครับเดี๋ยวเดี๋ยวเมียส่งให้ครับผมเดี๋ยวเขาจะเข้ามาเอา แล้วก็ส่งขึ้นชลบุรีสองกลุ่ม ว่าปีกลมหนึ่งแล้วก็ขวดน้อยน้ำครับกลมหนึ่งเอ้ยขวดหนึ่งครับ วันหากลมครับผม ก่อนก็ส่งไปไอ้สุรินทร์สองกลมครับผม รวมเป็นเจ็ดกลมครับก็เหลือว่างอยู่บ้านอยู่ครับเหลือว่างแต่ว่าเอาไว้บ่บ่ว่างเราเอาไว้เอาไว้ไอ้ มิถุนาครับเขาสั่งจองไว้ เพิ่งเพิ่งเขาสั่งจองไว้อันนี้ก็เป็นออเดอร์ใหม่ครับเดี๋ยวรับออเดอร์ใหม่ทักเขามาได้ครับผม พานคอง หาเองครับผม หลายเดี๋ยวจะบีบเองครับหาเองบีบเองครับ แต่ทักเขามาได้ครับผม ยังว่างยังยังยังว่างครับออเดอร์ ทักเขามาก็สิได้เลยแหละครับส่วนหลักส่วนส่วนมาก เอาสมีครับพี่น้องเดี๋ยวเอาไปไว้รถครับบ่เป็นการเสียเวลามื้อนี้ก็ มาเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปแบบใจเย็นครับผมเล่มๆเอาครับสายสายสายนี่บ่เคยลงครับผม เป็นสายของพานมาด <laughs> เป็นสายของพานมาดพานมาดแต่มายกทีมเด้ ของผมก็ ไปเรื่อยๆครับมาคนเดียว เอาสำนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวออกไปไว้รถครับผมห้างแรกกำลังได้ใส่กระตาครับสี่โมงเช้าครับผม ได้ห้างหนึ่งก็กินแล้วครับห้างหนึ่งก็กินมีแต่หัวน้ำมันรักษายากก็เลยกินเลยครับผม ไปพี่น้อง คลิปนี้ฝากติดตามด้วยครับพี่น้อง ทางยังไงครับผ่านคลองครับผมหากินพอกำกาครับผม ออเดอร์ก็จะทะลุสี่สิบ กลมแล้วครับปีนี้ ขันไล่ลีกับสี่สิบครับผมพอดี ได้ หมู่บ้านกันร่วมไปแล้วก็ สามสิบหก สามสิบหก สามสิบหกบ่สามสิบหกสามสิบเจ็ด ก็เหลืออีกสามกลมมิถุนาก็มีไว้แล้วก็สี่สิบแล้วครับ ออเดอร์ปีนี้ก็ขอพูดหลายๆครับที่อุดหนุนเข้ามา ผมตั้งเป้าไว้แค่ยี่สิบกลมครับ ทุกปีกับบ่ฮอดยี่สิบกลมจักเที่ยดอกครับมาปีนี้ก็ขอพูดหลายๆครับที่อุดหนุนซอย ลูกค้าประจำ ลูกค้าใหม่ก็ได้ ก็ขอบคุณหลายๆครับ บ่เฮ็ดให้ผิดหวังครับหากินด้วยความซื่อสัตย์น้ำมิ้มแท้บ่มีผสมครับผม ฝากไว้น้ำพานคอง น้ำมิ้มจากป่าครับผมน้ำผึ้ง ก็มีครับน้ำมิ้มก็มีครับ โดนก็จะได้ผึ้งใหญ่แน่โดนก็ หาไปเรื่อยมันบ่ได้หาง่ายครับไอ้ผึ้งใหญ่เฮาก็อาศัยน้ำมิ้มครับน้ำมิ้มจะมีมวลสารดีกว่าครับ เกสรเกสรหลาย เอาสำนี้พี่น้องเราจะลงให้เบิ่งครับผมฝากติดตามด้วยครับผม